ตอนนี้เรากำลัง นั่งเครื่องบินนะคะ เดี๋ยวจะไปฮ่องกงกัน ทุกคนตอนนี้เราถึงที่สนามบินฮ่องกงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ไปหารถบัส A21 นะ นี่คือจะให้เพื่อนนำทางไปนะคะ
ถึงแล้วหนึ่งแลน
อันนี้คือ
ถึงแล้ว ดู costume ของจอยจอย costume ของจอย
ติดทุกด่าน ยกเว้นตม
กำลังจะเดินไปขึ้นรถบัสเราต้องขึ้นสาย
อย่า
A
สอง
21ลงสถานีอะไรนะ
ที่ ไม่รู้
ลงไปที่14นั่งนับไปโทรบอก
นี่คือเดินออกมาก็จะแบบ มีท่ารถบัสนะคะ เมื่อกี้ไปซื้อออกโทปุดมา จะบอกว่าเราเคยมาฮ่องกงแล้ว2 ครั้ง
แต่
เมื่อปี 2010 กับ
อ้าวฝนตกว่ะ
2011 นะคะ แต่ว่าจำอะไรไม่ได้เลย ฝนตกเหรอ ทุกคนตอนนี้เป็นหน้ามรสุมอ่ะ อันนี้เดือนกรกฎาคมวันนี้วันที่ 7 อันนี้ A12
อันนี้มัน 12
เย็ดโอ้ยฝนตกอ่ะ ทุกคนป้าย A21 อยู่ทางโน้น
너의 집 앞에 너에게 하고픈 말이 있어. 이걸 어떻게 말을 꺼내야.
ถึงน่าจะไม่ฟุ้งฟิ้งแต่พี่ก็มุ้งมิ้งนะจ๊ะ
แนะนำตัวค่ะ อันนี้คือเมเม่นะคะ ใครพามาเที่ยวบ้านเกิด
บ้า
จากหน้าก็รู้เลยว่าเกิดที่ไหน
คนไทยชัด
ฝนมาต้อนรับเรา ฝนตกแรงมากเลยอ่ะ อันนี้อยู่บนรถบัสแล้วนะคะ ชั้น2แถวหลังสุด ตอนออกมาแบบว่ามี immigration อะมาดักตั้งแต่ทางเข้าเลยเว้ย แล้วทีเนี้ยเราเดินออกมาใช่ปะเราก็ไม่ได้มองก็เดินออกมาเลยเว้ย ก็ไม่โดนอะไรเว้ย แต่ว่า เล่าเหตุการณ์สิคะ
ก็โดนดักอยู่กับเพื่อนอีกสองคนข้างหลังทั้งที่เพื่อนสองคนข้างหน้าผ่านไปแล้ว เขาก็จะถามแบบว่า อยู่ไทยทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่กี่วันอะไรเงี้ย แล้วก็ขอดูที่จองโรงแรมไว้เพื่อนก็ย้อนกลับมาเอามาให้ดูเพราะว่าที่นี่ไม่มี
เป็นเพราะว่าอะไร
เพราะว่า สวย <laughs> ดูแฟชั่นสิคะเกือบติดตมแล้ว
เดี๋ยวเราไปก่อน เราน่าจะนั่งรถเมล์ไปอีกสักพักใหญ่
ห่างกันสักพัก
ทุกคนตอนนี้เราอยู่โรงแรมแล้ว จอยอาร์ตค่ะ จอยอาร์ตมากๆ ก็ต้อง อ้าว เอาจริงเหรอ อันนี้ห้องกี่คนอะ
อันนี้สองกับสองอันนี้สามคน
집에 한바퀴 나와봐. 너네 집 앞에 내게 하고픈 말이 있어. 이걸 어떻게 말을 꺼내야 할지.
ดีมากค่ะ เออตอนโดน immigration ดักไหม
คืออันนี้
ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่ถามอะไรเลย
อันนี้
ห้องไหนอะ
หนึ่งคีย์การ์ดอยู่ไหน
1 กับ 8 โห
1 กับ 8อ่ะ 8ใครจะ8
อเมริก็ได้
ไปค่ะ ไปเจอห้องรูหนูกัน ไฮเปิดไฟดิ คุณป้าเปิดไฟ คุณป้า ขอบคุณค่ะ โอ้ เฮ้ยทุกคน
อ๋อในที่สุด
รีวิวห้องหน่อย ก็
ฮะ ห้องเหรอคะ
ก็เข้ามานะคะ
เข้ามาก็คือครบจบ แค่นั้นเลยค่ะ
ปรับแอร์ตรงนู้น
Air conditioner
ค่ะ
ชอบกระจกจังเลยอ่ะ รู้สึกว่าแสงมันได้อ่ะ แบบว่าแต่งหน้าอะไรเงี้ย
ทุกคนคะ นี่คือตึกที่เราอยู่นะ ให้ดูความแออัด เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาข้าวกิน
ไหนอ่ะแม็กอยู่ฝั่งโน้นกูเห็น แม็กแม็กเห็นแม็กไหมเห็นแม็กไหม แม็กเปิด24 ชั่วโมง
เกลียด เป็นเครื่องสั่งอัตโนมัตินะ
อะไร
แล้วก็เลือกกินอะไรดีอ่ะ
เมื่อกี้สั่ง Happy Meal ชุดนี้
เออ น่ากินอ่ะ
ถูกสุดอ่ะกลัวชุดนั้น
เอางั้น เอากดให้ด้วย
อะไร
เอาเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวกินกับมึง
เอาน้ำไหนไป
น้ำ เออ สไปซ์
เอาตัวไหน
อันนี้ ได้ด้วยเหรอ
เอาบัตรมา
แล้วเราก็มารออาหาร ดีมาก ดีมาก ทุกคน สองคนนี้ดีมาก คือแบบเป็นสไตล์ หนุ่มญี่ปุ่น น่ารักคุคิ แกเห็นเมื่อกี้ป้าสองคนอะ คือดีมากเขาเดินไปแล้วปะเขาเดินไปไหนแล้วอะ
มา
เนี่ยสองคนเนี้ย ให้ดูไม่ได้อะ คนนี้คนนี้คนนี้เห็นนะ
เราเบอร์
น่ารักอ่ะ
ตัวเดียวกับเรา อุ้ยตัวใหญ่อ่ะ
เออนึกว่าตัวเล็ก
ตัวใหญ่อ่ะ
ไปข้างหลังเลย
ข้างหลัง
แกเสื้อขาวเสื้อขาวเห็นเสื้อขาวปะ คือดีมาก อันนี้ก็คือรออาหารนะคะ แล้วคือคิวกูรู้ยังไงเนี่ย ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปนั่งกัน
น้องวิ่งได้ด้วยกิฟ
เก๋ไก่อะ ทุกคนเราซื้อ Happy Meal มา ได้มินเนี่ยนด้วย
ยังลื่นเริงกับตุ๊กตา
วุ่นวายมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือเช้าวันใหม่ อันนี้คือโฉมหน้าของคนที่เสร็จเร็วนะคะ เราจะเดินลงมาก่อน
แต่ตื่นสายมากค่ะ โดยเฉพาะคนเสื้อเขียวทำไมไม่ตื่น
ตอนนี้ตี 5ประมาณเกือบ6โมง ก็ตื่นตี 5:20เอง แกที่ที่เราอยู่มันเป็นแบบพาหุรัดมากเว้ย
มันน่ากลัว
มันน่ากลัวมาก แต่คือที่พักมันก็อยู่ในนี้กันเยอะอะ เหมือนมาเดินในแบบ
ง่วงมากเลยมีคนบอกว่าจะปลุกตี 4:45แล้วก็ไม่ปลุก
ทำไมไม่ตื่นเองอะทำไมต้องรอให้คนปลุก
ได้เดี๋ยวกูปลุกได้เดี๋ยวกูปลุกใครไม่รู้พูด เดี๋ยวกูตื่นก่อนมาแปรงฟันน้ำไม่อาบ เฮ้ยใส่เสื้อสีเดียวกับผู้ชายคนนั้นเลยสงสัยจะเป็นเนื้อคู่กันนะแก
เมื่อกี้ไปซื้อบัตร one day pass มานะ 65 เหรียญฮ่องกง ก็ซื้อได้ทุกสถานี มันจะมีเคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่อยู่ก็แจ้งเขาได้เลย แล้วก็ซื้อ ก็คือเปิดใช้ 24 ชั่วโมง ตอนนี้เราอยู่สถานีอะไรอะ เรากำลังจะไปหวังต้าเซียนนะคะ เป็นวัดที่อะไรไม่รู้อะเป็นวัดที่
คนฮ่องกงนิยมมาไหว้มากที่สุด
B3
เรามาดู native speaker ค่ะ
หยวนวงไทจิน
เอาไกด์นำไป ไกด์ ถึงแล้วอันนี้วัดนะ เราต้องซื้อธูปมาเองนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าที่นี่เป็นเหมือนศาลหลักเมืองของที่นี่ก็คือคนฮ่องกงนิยมมากัน เปิด7 โมงนะ ตอนนี้แบบประมาณ6 โมงกว่า
อกอ้าวอก อ้าว เฮ้ย
ๆปัญญาอ่อน
ตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คของคนไร้คู่
วิธีไหว้ตรงนี้นะ
อยากเข้าสู่ภาวะมีแฟน
ค่ะ
จอยบอก
ก็ให้มาทำมือตามรูปแล้วก็ขึ้นไปคล้องได้ไหนทำมือให้ดูสิ
ตอนแรกทำอย่างนี้ก่อนทำอย่างนี้
อ่า
เสร็จแล้วก็เอานิ้วก้อยสอดเข้าไป อย่างนี้
อ่าโอเค
แล้วก็เดินไปหนีบด้ายขึ้นมาปึ๊บ
หนีบให้ได้เป็นอยู่ตรงนี้
เสร็จแล้วก็เดินไปไหว้ เทพเจ้าจันทราตรงกลางเสร็จแล้วก็เดินมาไหว้เจ้าสาวขอสเปคคิดสเปคมาให้ดีให้ละเอียดอยากได้อะไรบอกไปเลยห้ามพูดคำว่าไม่เสร็จแล้วก็ไปลูบเท้าเจ้าบ่าวแล้วก็ผูกด้ายแดงให้สูงที่สุดตอนนี้ฝนตกแล้วเราไปกันเถอะ
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่หวังต้าเซียนนะคะไหว้พระเสร็จแล้วแล้วก็พอไหว้เสร็จคือฝนตกหนักมาก อันนี้คือผู้ประสบภัยฝนค่ะ
เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า
เดี๋ยวเราไปเสี่ยงเซียมซีกันนะคะที่เสี่ยงเซียมซีจะอยู่ตรงกลางตรง ลานตอนแรกที่เดินเข้ามาคือเหมือนให้ไหว้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปเสี่ยงเซียมซีนะ ตรงนี้คือลานที่ไว้เสี่ยงเซียมซีนะคะ
เต็งร้าน เพราะว่าเวลาเราเสี่ยงเสร็จนะอุปกรณ์สองอย่าง อย่างแรกก็คือเสี่ยงเซียมซีแล้วก็เสี่ยงเสร็จแล้วเราก็มาถามว่าเขาเรียกว่าอะไรนะป่วยป่วยก็คือเหมือนโยนอะเวลาโยนก็โยนให้เหนือหัว ถ้าคว่ำหงายคว่ำหงายอย่างเงี้ย เขาเรียกเต็งป่วย
แปลว่า
ไม่รู้
แบบแปลว่าโอเคอย่างงี้ใช่ไหมคือมันต้องได้อันนี้ใช่ไหม
คือจริงๆมันจะมี มันก็คือจะโอเคอะแต่ถ้าสมมติมันเป็นปัวป่วยก็คือไม่แน่ใจว่ามันหงายๆหรือเรียกว่าปัวป่วยหรืออะไรเนี่ยแหละคว่ำๆคือเหมือนแบบ
อ่ะ ออกด้านเดียวกัน
ไม่ ได้อะถ้าเหมือน
ให้มันไม่เหมือนกัน
ใช่ต้องให้มันไม่เหมือนกัน
ต้องให้เหมือนเออ
จีนี่แท้ถู
ไหนเวลาโยนเหนือหัวทำยังไง
<laughs> ต้องโยนให้ขึ้นหัวเงี้ย ให้มันเลยหัว
โอเคค่ะ
อย่าไปโยนแค่แบบแค่เนี้ย
อ๋อโอเคแล้วก็
อากงอาม่าอาแปะเจกก็สอนมา
แล้วก็เมื่อกี้มัน ทำจังหวะจะได้ปฏิบัติ
เย่เก่งมากพี่ปุ้ย
complete ค่ะ เสี่ยงเซียมซีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาเซียมซีก็คือเสี่ยงเซียมซีเดินออกมาแล้วก็
บันไดทางซ้ายมือ
ลงบันไดทางซ้ายออกมาทางซ้ายมือนะแล้วก็ลงบันไดมา
เดี๋ยวเขาจะแปลให้
Will you good luck?
ก็ เขาบอก business very good ถามเรื่องงานแล้วก็สุขภาพแค่นั้น ความรักไม่ได้ถาม
ไม่ถามเรื่องความรัก
มาม่าบอกว่าเหมือนถ้าไม่ได้ถามความรักก็ไม่ต้องไปดูมันดูแค่สิ่งที่เราถาม
ตรงนี้คือ
Everything okay.
Everything okay เหรอ
Very happy. Love study government แบบ
ทำไมมีความน่าเหงา
really really okay. โอเค happy มาก
ตอนนี้อยู่สถานีไทยวายกำลังจะไปวัดกังหันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกังหันแล้วนะคะ ก็คือให้เดินมาซื้อธูป
บอกว่าไหว้เยอะไม่ใช่เหรออันเนี้ย เราปักแค่กี่ดอกวะ
ไหว้เก้าป่ะ
ก็ก้าวเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
ไหว้เก้าที่เหลือไปปักตรงกลาง
ใช่
อันนี้เป็นธูปมังกรนะคะ การค้าการเงินเจริญรุ่งเรือง เขียนชื่อนามสกุลตรงนี้ แล้วเขียนคำอธิษฐานภาษาไทยอ่ะ
ภาษาจีนเขียนได้ปะ
อ๋อ <laughs> อธิษฐานตรงนี้นะ ค่ะ เดี๋ยวนำธูปไปให้เขาจุดนะ คือ พอไหว้ท่านแชกงเสร็จนะคะ ก็ให้มา หมุนกังหันนะ ก็คือมันจะมีคำอธิษฐานมา ก็อธิษฐานแล้วก็เอานิ้วชี้ หมุน ตามเข็มนาฬิกานะ แล้วก็ที่วัดเขาบอกให้หมุนรอบเดียวก็พอ คนที่นี่ก็หมุนกันรอบเดียวนะ แล้วก็ต้องเดินมาตีกลอง3ครั้ง มี2ฝั่งนะ ก็หมุนทั้ง2ฝั่งเลย ฝนตกอีกแล้วค่ะ แล้วเราอยู่ที่วัดกังหันนะ ลำดับการไหว้ก็คือเปิดอินเทอร์เน็ตมาแล้วกัน
คนที่แถวนี้เดี๋ยวเขาก็บอกเอง
ธูปก็จะมีหลายแบบ มีธูปมังกร อันนี้คือท่านแชกงนะคะ มีความรู้ไหมคะ
จริงๆแล้วในอ่านมาในเว็บอะเขาบอกว่าให้หมุนกังหัน3 ครั้ง
แต่ที่นี่บอกให้หมุนครั้งเดียว
แต่ส่วนมากคนที่นี่เขาก็
แต่คนที่นี่ก็หมุนครั้งเดียวนะ
เดียวหมุนแบบเหมือนว่า
ให้มันหมุน
ให้มันหมุนไปเลยอะ อาจจะแบบในความหมายว่า3 ครั้งก็คือหมุนให้แรงให้เกิน3 ครั้งหรือเปล่าเกิน3 รอบอะในความ
ให้ใบพัดหมุนให้ได้3 รอบพอดีถ้าไม่ได้พอดีจะไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ ว่าน่าจะเกินกว่า3อะ ควรจะน่าจะ
เกร็ดความรู้ค่ะ
ดูมีความรู้ปะ
เป็น
แล้วก็มาตีกลองคนนี้เขาหมุนเสร็จแล้วเขาก็จะหยอดเงินแล้วก็จะไปตีกลอง3 ทีให้ดังๆ
ไปดูข้างในข้างหน้า
ก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยนะ มันก็จะมีจุดที่ขายเครื่องรางนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ คือมีเยอะแยะมากมาย
ถ้าสมมติที่กลางพวกแหวน สร้อยอะไรเงี้ยส่วนมากเขาจะไปซื้อที่ ถ้าสมมติมากับทัวร์เขาจะพาไปร้าน
แต่นี้เรามาเอง เราต้องซื้อที่นี่เลยปะ
ส่วนมันก็จะไม่มีที่หรือไม่บางคนอะเขาไปซื้อจากข้างนอกมาแล้วก็มาทำพิธีข้างใน
อ๋อ เออใช่มันต้องเอาไปวนปะ
ใช่ก็คือไปวน
แล้วอันนี้ก็เป็นกังหันเนาะ
ถ้าซื้อก็ต้องไปทำพิธีเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าให้มาลูบหัวเต่าเหมือนเอามาเอาเงินวางบนหัวตัวแล้วก็
แล้วก็รูป
แต่จริงๆควรลูบสอง
งานซูเปอร์โมเดลนะคะ งานซูเปอร์โมเดลค่ะ ซูเปอร์โมเดลก็มา อันนี้เป็นทีมทำการบ้านนะคะ เป็นทีมที่ขยัน
เวลาเขาทำการบ้านเขาก็จะมาอยู่ในเท่ เท่
เกียรติ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ มานั่งรถเมล์ไปหารีพอร์สเวย์นะ ก็คือขึ้นจาก MTR สถานีเซ็นทรัลแล้วก็ออกทางออก A แล้วก็ขึ้นบันไดข้าม ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็เดินข้ามไปฝั่ง รถบัสประมาณ 6A อะไรประมาณนั้นแต่มันจะมีท่าไป ถึงแล้วนะคะวัด เจขอบีบสิ
เวลาเข้าพักการหายใจนะคะ แล้วก็ก้าวเท้าซ้ายก่อนเข้าไป มือเคล็ด
อ่ะ เดี๋ยวขอไปไหว้ก่อนนะ การต่ออายุนะคะ ให้ก้าวเท้าซ้าย แล้วก็เดินขึ้นไป อันนี้เป็นเทพขอความรักนะคะ ถ้าเกิดว่าเหมือนมีคนที่แอบชอบหรือมีคู่รักแล้วให้เอามือลูบหินดำแล้วก็ถ้ายังไม่มีคู่ยังไม่เจอคนถูกใจให้เอามือไปเขียนบนสมุดที่ท่านถือไหนอะ นี่ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ริพอเวนะคะ เรามีห้างแล้วก็มีคำนี้ถูกใจมากเลย เป็นช่วงพักผ่อนนะคะ ที่ห้างแถวแถว Repulse Bay นะมันแบบเปิดใหม่ดูสวยงามมาก เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้ว ยายเป็นไร
อย่าเรียกว่ายายให้เรียกว่าอาม่าก็พอ
ยาย
เหนื่อยมากอ่ะ